การจัดการขยะที่ต้นทาง โรงเรียนพนาสนวิทยา ภายใต้โครงการจัดการขยะจังหวัดสุรินทร์ ในปัจจุบันปริมาณขยะเพิ่มขึ้นทุกปี ดังนั้น โรงเรียนพนาสนวิทยาได้มีการจัดตั้งธนาคารขยะรีไซเคิล เพื่อดำเนินการในหลายๆด้าน เช่น การรับฝากขยะ การรับซื้อขยะ การผลิตชิ้นงานจากขยะ ทำให้ไม่ต้องกำจัดขยะโดยการเผา สามารถช่วยลดภาวะโลกร้อน อีกทั้งยังส่งผลให้เยาวชนมีจิตสำนึกที่ดีต่อชุมชน ในการร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และแก้ไขปัญหาของขยะ ขั้นตอนการดำเนินงานธนาคารขยะรีไซเคิล ขั้นตอนที่หนึ่ง การรับสมัครคณะทำงาน ขั้นตอนที่สอง คณะทำงานมีการประชุม ขั้นตอนที่สาม การจัดเตรียมสถานที่รวบรวมขยะ ขั้นตอนที่สี่ การประชาสัมพันธ์ ขั้นตอนที่ห้า เปิดธนาคารขยะรีไซเคิล ขั้นตอนที่หก การประเมินผลกิจกรรม ขั้นตอนการรับซื้อขยะในธนาคาร ขั้นตอนที่หนึ่ง การรับฝาก ซื้อ ขายขยะ ขั้นตอนที่สอง คณะทำงานมีการประชุม ขั้นตอนที่สาม การจัดเตรียมสถานที่เก็บรวบรวม ขั้นตอนที่สี่ การประชาสัมพันธ์ ขั้นตอนที่ห้า การติดตามประเมินผล การคัดแยกขยะ การคัดแยกขยะทำให้เรารู้ว่าควรจะจัดการกำจัดขยะแต่ละประเภทอย่างไร จึงจะเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและงบประมาณ เพื่อให้สะดวกแก่การนำไปกำจัด หรือนำไปใช้ประโยชน์ได้ใหม่ โดยทั่วไปแยกเป็นสี่ประเภทได้แก่ หนึ่ง ขยะอินทรีย์ หรือขยะที่ย่อยสลายได้ สอง ขยะรีไซเคิล หรือขยะที่สามารถนำไปขายได้ สาม ขยะทั่วไป สี่ ขยะมีพิษ วิธีการกำจัดขยะ หนึ่ง การลดการใช้หรือการลดขยะจากแหล่งที่เกิด โดยพยายามหลีกเลี่ยงหรือลดการเกิดขยะหรือมลพิษที่เกิดขึ้น สอง การนำผลิตภัณฑ์มาใช้ซ้ำ เป็นการนำวัสดุของใช้กลับมาใช้ในรูปแบบเดิม หรือนำมาซ่อมแซมใช้ หรือนำมาใช้ทำประโยชน์อื่นๆ สาม การนำกลับมาผลิตใหม่ เป็นการแยกวัสดุที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้ ออกจากขยะและรวบรวมใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตสินค้าขึ้นใหม่ หรือเรียกว่า รีไซเคิล สี่ การหลีกเลี่ยงการใช้วัสดุกำจัดยาก ห้า การซ่อมแซมนำกลับมาใช้ใหม่ การดำเนินการธนาคารขยะรีไซเคิลดังกล่าว คือจุดเริ่มต้นของการดำเนินงาน ซึ่งต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายอย่างจริงจัง อย่างไรก็ตาม การดำเนินการธนาคารขยะรีไซเคิล คือจุดเริ่มต้นของการดำเนินงาน ซึ่งต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายอย่างจริงจัง โรงเรียนพนาสนวิทยา ขอเชิญชวนทุกท่านร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยกันนะคะ